ครับผมวันนี้มีตัว 3 ดอก 2 จุดมารีวิวนะครับผมมาดูสถิติทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้จะบอกว่าเทพมากๆ แข่งมา 16,000นะครับผมอีก 7% จะ 3 ดอก 3 จุดแล้วนะครับ แข่งมา 16,000ชนะ 9,000 ครับ แพ้มา 6,800 ครับผม อัตราชนะทั้งหมด 56% ครับ kill 202,000 death 104,000ครับ kill death เยอะทุกอย่างครับผม kill 202,000ครับ kill เยอะมาก อัตรา kill death ทั้งหมด 61% headshot 51% ครับ หนีลบทั้งหมด 2,300 ครับ ดีสุดๆครับตัวนี้ดีทุกอย่าง มาดูรายละเอียดตัวละครครับผม ตัวนี้นี่ ปืนเยอะมากนะครับ ตัวนี้ นะครับอาร์คคิดบาเลตครบหมดนะครับผมอาร์คแดง 33 วันนะครับผม มี AK ติด bomb นะครับผม AK ติด bomb item rare นี่ครับอาร์คคิด P90 ครบหมดนะครับ อาร์คทอง 3 วันอาร์คดำ39 วันครับผมอาร์คแดง 45 วันครับ ตัว snipe เขียว Barrett M200 นะครับผมครบหมดนะครับ snipe ทอง 18 วันยังไม่เปิดนะครับผม snipe นะครับผม snipe เขียว Barrett M200 ครบหมดนะครับ SVU ครับผม Barrett M200 SVU item rare ทั้งนั้นครับ item rare เยอะมากตัวนี้ยศเยอะแล้วด้วย ซองนะครับผมซองควงซองดำซองเงิน10 วันนี่ครับแจ็คแฮมเมอร์ซองเงินนะครับผม item rare ทั้งตัวจริงๆครับ แจ็คแฮมเมอร์ซองเงินครบหมดนะครับตัวนี้ นี่ครับก๊อกพกโม่พก bomb นี่ครับก๊อกพกโม่ ครบทุกอย่างครับตัวละครครับหน้ากาก GSL 33 วันหน้ากากขาว30 วันหน้ากาก ราชานะครับหัวกะโหลกราชานะครับผม64 วันครับผมวันนี้3 วัน เบเล่4ใบครับฉายาเกือบครบทุกช่องนะครับฉายาครบ4ช่องครับ item ครับ1ชิ้น3ชิ้น1ชิ้น17ชิ้นครับมาดูฉายาครับผม ฉายานะครับผมพกช่องสุดท้ายขาดแค่พกช่องสุดท้ายกับระเบิดช่องสุดท้ายครับที่เหลือครบหมดครับเทพมากๆครับตัวนี้ยังไม่เยือนเจ็บ2ครับไปเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างครับ